ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องอัดไทยนะครับวันนี้ก็มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่องอัดไทยนั้นก็จะได้นำข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับนำมาฝากพี่ๆเพื่อนทุกคนอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นั้นก็จะได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเหรียญสิบบาทโลหะสองสี แบบหมุนเวียนนะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับนำมาบอกมากล่าวให้กับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามได้รับชมกันนะครับวันนี้นั้นได้นำเหรียญชนิดราคาสิบบาทโลหะสองสี ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสามนะครับ นี่ครับจะซูมให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งนะครับของพ่อหลวงนะครับที่ผลิตไม่เยอะนะครับ ผลิตน้อยนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่แค่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญแค่นั้นเองนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งล้าน อ่า หนึ่ง หกแสนนะครับ หกหมื่นหกพัน เหรียญนะครับกับจำนวนการผลิตของเหรียญสิบบาทโลหะสองสีปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสามนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ผลิตไม่เยอะนะครับ ลวดลายด้านหลังก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็น รูป พระปรางวัดอรุณนั่นแหละครับเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับเริ่มสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญแรกที่ผลิตออกเข้าสู่ระบบหมุนเวียนนะครับ ปีสามสิบเอ็ดมาจนถึงปีหกสิบนะครับปีสุดท้ายของพ่อหลวงก็คือปีหกสิบนะครับกับพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ รูปแบบเหรียญก็รุ่นเก่าก็จะพระเศียรเล็กนะครับแต่รุ่นใหม่นั้นสร้างขึ้นมาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนั้นก็จะเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ แล้วก็ขอบด้านในก็จะไม่มีนะครับมีเฉพาะขอบนอกนะครับถ้าเป็นเหรียญรุ่นใหม่เดี๋ยวเอาให้ชมนะครับ แต่มาพูดถึงเหรียญนี้กันก่อนนะครับสำหรับเหรียญ ชนิดราคาสิบบาทโลหะสองสีด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวง รัชกาลที่เก้า แล้วก็ด้านหลังนั้นเป็นพระปรางวัดอรุณนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีความสวยงามนะครับ จำนวนการผลิตก็อย่างที่บอกนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ก็ถือว่าไม่มากนะครับ จำนวนนี้กับเหรียญหมุนเวียนนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับใครพบเจอเก็บสะสมไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใครจะหาซื้อหาอะไรก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ซื้อขายของออนไลน์ได้นะครับก็มีการลงซื้อลงขายกันครับฝากซื้อฝากขายกันมีนะครับ หรือใครที่อยากจะฝากซื้อฝากขายก็สามารถถ่ายรูปเหรียญของเราฝากซื้อฝากขายในเว็บไซต์ซื้อขายของออนไลน์นี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ไหนก็สามารถถ่ายรูปเหรียญโพสต์ลงฝากขายได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งทุกวันนี้ที่ง่ายต่อการซื้อขายนะครับเข้าถึงผู้คนได้เยอะนะครับทุกวันนี้ก็มีการซื้อขายของออนไลน์นี่นะครับที่ว่าง่ายๆเลยนะครับสำหรับเหรียญปีสี่สามนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าพูดถึงแล้วก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสมอย่างที่บอกนะครับนับวันก็ยิ่งจะเหลือน้อยลงไปทุกทีนะครับกับเหรียญ ของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าไม่ว่าจะเป็นราคาไหนนะครับชนิดราคาเท่าไหร่ก็สามารถเก็บไปได้นะครับพบเจอเหรียญใหม่ๆก็สามารถเก็บได้นะครับสำหรับเหรียญปีสี่สามนี้ก็บอกอย่างที่บอกนะครับมีจำนวนการผลิตที่ไม่มากนะครับอยู่ในเหรียญที่ติดอันดับการผลิตน้อยของเหรียญหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าชนิดราคาสิบบาทนะครับปีสี่สามนั้นถ้าพูดถึงว่าถ้าเหรียญที่ผ่านการใช้งานอย่างนี้นะครับ ราคานั้นซื้อขายกันก็ตั้งแต่สามสิบบาทขึ้นไปนะครับ จนถึงระดับหลักร้อยนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญที่สวยงาม ที่ผ่านการใช้งานไม่เยอะอยู่ในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นก็ถือว่าแพงมีราคาที่สูงนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี เขาประเมินไว้สำหรับปีสี่สามนี้อยู่ถึงราคานั้น ห้าร้อยห้าสิบเลยนะครับ กับเหรียญปีสี่สามนี้นะครับมีจำนวนราคาถ้าเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับไม่ผ่านการใช้งานนั้นอยู่ถึงห้าร้อยห้าสิบนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานอย่างนี้มีการฝากซื้อฝากขายกันก็อยู่ที่ตั้งแต่สามสิบบาทขึ้น จนถึงห้าสิบหรือหนึ่งร้อย เลยก็ว่าได้หรือจะสูงกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลที่จะตกลงซื้อขายกันนะครับกับเหรียญสิบบาทโลหะสองสีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนี้นะครับแต่เตือนไว้ก่อนนะครับให้ระวังเหรียญหนึ่งไว้ด้วยนะครับอีกเหรียญนะครับ กลัวมิจฉาชีพนะครับฝากเตือนไว้ก่อนนะครับถ้าใครคิดจะสะสมนะครับแล้วก็มีคนไปเสนอขายให้ก็ระวังด้วยนะครับกับเหรียญ สิบบาทโลหะสองสีเช่นกันนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับกลัวว่าจะมีการตัดหางเลขเกตนะครับ นี่นะครับก็จะมีการตัดหางเลขเกตตรงนี้ออกนะครับให้เป็นปีสี่สามนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าไม่แตกต่างกันเยอะนะครับนี่ครับ ถ้าเหรียญปีสี่สามนะครับ ก็จะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ ปีสี่สามนั้นจะเป็นข้างล่างนะครับปีสี่เจ็ดนั้นจะเป็นข้างบนเดี๋ยวกลัวมิจฉาชีพนะครับก็เตือนไว้ก่อนนะครับกลัวมิจฉาชีพนะครับจะมาหลอกลวงเรานะครับตัดหางเลขเกียรติตรงนี้ออกนะครับแล้วก็จะให้เป็นปีสี่สามเพราะว่าจะได้มีราคานะครับเพราะว่าเป็นปีที่หายากถ้าปีสี่เกียรตินั้น ก็ถือว่าจำนวนการผลิตเยอะอยู่นะครับพบเจอได้ในระบบอยู่นะครับแต่ก็สามารถเก็บไปได้นะครับเหรียญเก่าๆของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับไม่ว่าจะเป็นปีพศไหนก็น่าเก็บนะครับ นี่ก็นำมาเตือนกันไว้นะครับกับเหรียญปีสี่สามและก็ปีสี่เกียรติว่า ระวังมิจฉาชีพไปด้วยนะครับจะมีการตัดหางเลขเกียรติให้เป็นปีสี่สามนะครับ ก็เตือนกันไว้นะครับ และก็ถ้าใครที่อยากเก็บเหรียญนะครับ เหรียญนะครับถ้าอยากเก็บ ให้คงทนให้สวยๆงามครับ อย่างนี้ครับเนี่ยครับพบเจอเหรียญใหม่ๆสวยๆนะครับให้นำถุงพลาสติกของเรานะครับแล้วก็มาแพ็คไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับแพ็คเก็บไว้นะครับเหรียญก็จะได้ใหม่อยู่เสมอนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ว่าเป็นเหรียญยังไงนะครับเนี่ย เรานำถุงพลาสติกเนี่ยครับ มาใส่แล้วก็ มาแพ็คเก็บไว้อย่างนี้นะครับ ก็ดีนะครับ เหรียญนั้นก็จะได้ใหม่อยู่เสมอนะครับ แล้วก็เวลาขายนั้นถ้าใครอยากขายนะครับถ้าเหรียญใหม่ๆอย่างนี้ถ้าเก็บไว้อีกในอนาคตข้างหน้านั้นก็จะมีราคาที่สูงขึ้นแน่นอนนะครับกับเหรียญที่ใหม่ๆอย่างนี้นะครับ ทุกพศนะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเก็บไว้ได้หมดนะครับนี่ก็เป็นปีสุดท้ายของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับก็คือเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนั่นเองนะครับนี่เป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับพระเศียรจะใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่านั้น พระเศียรเล็กนะครับแตกต่างกันนะครับแต่แนะนำให้เก็บนะครับถ้าเจอเหรียญใหม่ๆอย่างนี้นะครับ การเก็บเหรียญใหม่ๆก็จะมีประโยชน์ในอนาคตนั้นราคาก็จะสูงแน่นอนนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนแต่ว่าเก็บให้เก็บเหรียญที่ใหม่ๆสวยๆนะครับ หรือใครอยากเก็บเก็บได้ทุกเหรียญครับถ้าพูดถึงนะครับ แล้วก็เก็บแล้วก็เอามาใส่ถุงไว้แพ็คไว้ดีๆนะครับหรือใส่กรอบไว้ดีๆนะครับเหรียญก็จะได้ใหม่อยู่เสมอนะครับก็ได้นำมาฝากกันนะครับนี่ครับ กับการเก็บสะสมนะครับวันนี้ก็ได้นำมาฝากกันกับเหรียญสิบบาทโลหะสองสีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ ก็ถือว่าเป็นปีหนึ่งที่โอเคเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกดติดตามด้วยกับช่อง อัดไทยครับ มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกับการอัปเดตราคา แล้วก็มีเหรียญแบบไหนที่น่าสะสมนั้นก็จะนำมาฝากเช่นเคยนะครับขอบคุณครับ ให้ร่ำร่ำรวยกันทุกคนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม